สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับผมนะวันนี้มีรถสวยๆ 1 คันมานำเสนออีกแล้ว ด้านข้างผมนะครับเป็นเจ้า Honda City ครับปี 2020 1.0 V นะครับผมนะราคาถูกมากหลังหักส่วนลดแล้ว 517,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมฟรีดาวน์ได้ออกรถ 999 บาทได้เช่นเคยนะครับและที่สำคัญมีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการ 20,000 บาท เช่นเคยนะครับผมแล้วก็ส่งเซ็นเอกสารได้ทั่วไทย รวมถึงส่งรถด้วยใครหาอยู่มาดูคันนี้นะครับผมนะนี่ได้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโฉมใหม่นะ มีไฟโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มีมาให้เรียบร้อยนะนี่ล้อแม็กครับ ขอบ 15 นิ้วนะ รัดยางมิชลินมาคันนี้นะครับ ปี 2021 นะครับผมนะ รถเป็นปี 20 นะ ก็ใช้งานมายังไม่เยอะเลย ดอกยางยังเหลือๆอยู่เลยนะ ลองดูนะครับคุณลูกค้านะ ใครชอบแบบนี้นะ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมรถเดิมๆเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้นะครับ ถ้าตรวจพบเจอภายหลังเราซื้อคืนเต็มราคานะ ลงเอกสารให้ชัดเจน ด้านในครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังมานะครับผมนะสีดำนะครับ วัสดุต่างๆนะครับผมนะคอนโซลพวงมาลัย หัวเกียร์ยังใหม่ยังเดิมอยู่สนิทแน่นอนนะครับผมนะ นี่ ถัดมาครับนี่น็อตประตูไม่มีไขไม่มีแกะครับผมแผ่นเพจอยู่ที่เดิม แล้วก็นี่ครับที่สำคัญกระดูกงูนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีเชื่อมมาใหม่แน่นอนนะครับ เป็นเหล็กเชื่อมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนะลองเข้ามาดูเข้ามาสอบถามกันได้ รถสวยจริงคันนี้นะครับผมราคาดีด้วยหลังหักส่วนลดแล้ว 517,000 บาทนะผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาท ใครหาอยู่ลองเข้ามาดูนะ นี่เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้อีก 2 จุดนะครับคันนี้ไฟท้ายก็สวยนะรูปทรงคันนี้เป็นซีดานนะครับผมตัว V เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านหลังกันสักเล็กน้อย นี่ ข้างในครับเป็นรถ city car แต่ว่าขนของขนสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะ ข้างหลังกว้างพอสมควรนะฮะก็นี่เปิดเข้ามาปุ๊บนี่ครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะ แล้วก็รอยยาแนวครับเป็นสีไข่แบบนี้เลย เดิมๆจากโรงงานนะครับผมนะ นี่สวยงามสวยงามไปดูด้านในรถกันดีกว่า นี่ฮะด้านในครับกุญแจนี่คันนี้ได้มา 2 ดอกเลยนะครบๆเป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีมาให้เรียบร้อยปรับพับไฟฟ้าครบนะครับคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start ด้วย นะครับระบบ traction control ก็มีเข้ามานะครับพวงมาลัย multifunction 1ฝั่งนะ รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์พร้อมกันได้ถึง 2 เครื่องเลยนะครับสำหรับตัว V ตัวนี้นะครับต่อบลูทูธได้มือถือเชื่อมต่อได้นะ USB AUX ได้หมดนะครับผมนะนี่ และฟังก์ชันเนี่ยคันนี้เรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะ ในกลุ่มเห็นใช้กันเฉลี่ยอยู่ประมาณ 20 โลลิตรนะครับผมนะ แล้วก็มีโหมด Eco Mode มาให้ด้วย Auto Off ก็มีมาให้นะครับผมประหยัดน้ำมันแน่นอน เลขไมล์ 92,469 กิโลนะครับผม เบาะหนังยังใหม่ทุกจุดนะ ผมบอกเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดคันนี้บอกได้เลย สวยคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินที่จ่ายแน่นอนนะครับ ลองมาดูด้านในห้องเครื่องกันบ้าง นี่ครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะ นี่ Earth Dream เทคโนโลยีนะครับผมนะ เครื่องสตาร์ทเดินเรียบๆ ตามรอยเครื่องไม่มีน้ำมันเยอะไม่มีน้ำมันไหลแน่นอนนะครับผมนะ สวยงามสวยงาม ใครหาอยู่ก็ ทิ้งเบอร์ติดต่อหรือฝาก ID Line ฝากเบอร์ติดต่อไว้หรือโทรเข้ามาได้เลย ID Line เดี๋ยวให้ไว้ด้านล่างนะครับผมนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถกับ Perfect ได้นะ อยากดูวิดีโอตรงไหนตรงไหนอ่ะตรงซอกตรงมุมตรงไหนเพิ่มเติมนะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนฝากคันนี้ไว้ด้วย 517 ผ่อนประมาณ 8,000 1.0 V ปี 20 นะครับผมยังไงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ